สวัสดีครับ พบกับช่องสวนเกษตรทั่วทีปวันนี้จะพาทุกท่าน มารู้จักวัชพืช หลายๆท่านนะครับก็คง เคยได้รู้จัก หรือได้ยินชื่อคำว่าวัชพืชนะครับ วัชพืชจริงๆเลยก็คือเป็น พืชที่เราไม่ต้องการ ในแปลงที่เราปลูกพืชอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอย่างเช่น เราปลูกข้าวโพด ก็จะมีหญ้าขึ้นใช่ไหมครับหญ้านั่นก็คือเป็นวัชพืช สมมติว่าเราปลูกกระเจี๊ยบนะครับเราก็ ต้องการเพียงต้นกระเจี๊ยบเราไม่ต้องการวัชพืช สิ่งที่ เกิดขึ้นมาที่ไม่ใช่กระเจี๊ยบนั่นแหละครับคือวัชพืช ซึ่งเราก็ต้องทำการกำจัดออกเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับแต่วันนี้ ผมอยากมาเปิดมุมมองเกี่ยวกับ วัชพืชนะครับว่า วัชพืชในแปลงที่เราเห็นเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีประโยชน์อยู่เหมือนกันครับ อย่างวันนี้ ผม จะพามาชมแปลงกระเจี๊ยบนะครับซึ่งเป็นกระเจี๊ยบที่ผมปลูกไว้ได้ประมาณสิบห้าวันแล้วครับ ซึ่ง สามสี่ วันที่ผ่านมาผม ไม่ได้มีโอกาสเข้ามาที่ไร่นะครับเพราะว่าฝนตกชุกติดต่อกัน สองสาม วันเลยทีนี้กลับมาอีกทีนึงนะครับ ก็พบว่า พื้นที่ แปลงเนี่ย อุดมไปด้วยวัชพืชเต็มเลยครับมองแทบไม่เห็นต้นกระเจี๊ยบที่ผมปลูก ผมก็เลย มองหาต้นกระเจี๊ยบนะครับว่า ต้นกระเจี๊ยบที่ผมปลูกตามสายน้ำหยดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมก็เห็นการเจริญเติบโตของต้นกระเจี๊ยบนะครับ อันนี้คือต้นกระเจี๊ยบที่บริเวณที่ไม่มีวัชพืชปกคลุมนะครับ จะสังเกต ว่า สูงนะครับสูงก็ประมาณ ประมาณนิ้วหนึ่งประมาณข้อมือหนึ่งนะครับ ข้อมือนิ้วหนึ่ง นะครับสำหรับกระเจี๊ยบที่เกิดบริเวณที่ไม่มีวัชพืชนะครับ ทีนี้ผมก็เลยไปสังเกต บริเวณที่วัชพืชปกคลุมกระเจี๊ยบ หนาเลยนะครับตรงนั้นเราไปดูกันครับว่าการเจริญเติบโตของต้นกระเจี๊ยบที่มีวัชพืชปกคลุม จะแตกต่างกับ กระเจี๊ยบที่เกิดในบริเวณที่ไม่มีวัชพืชหรือเปล่าครับ เรามาดูครับ นี่คือกระเจี๊ยบ ที่เกิด ในบริเวณที่วัชพืชปกคลุมนะครับ แล้วผมก็ทำการถอนนะครับถอนวัชพืชออกแล้วนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าลำต้นนะครับ มีความสมบูรณ์ นะครับแล้วก็ สูงมากเลยครับ สูงกว่า กระเจี๊ยบที่เกิดในบริเวณที่ไม่มีวัชพืชครับ ประมาณ สองถึงสาม เท่าเลยทีเดียวครับ ลำต้นก็ อวบสวยนะครับ ใบนะครับสมบูรณ์ แมลงเจาะ ใบหรือลำต้นแทบไม่มีเลยครับ ถือว่าสมบูรณ์มากครับ ครับเดี๋ยวผมจะลอง ถอนวัชพืชที่ คุมกระเจี๊ยบออกนะครับ เนี่ยครับ นี่คือวัชพืชที่ปกคลุมทั้งหมดเลยนะครับ งามมากนะครับวัชพืช อันนี้ ถอนวัชพืชออกนะครับ เนี่ยครับถอนวัชพืชออกแล้วนะครับก็จะสังเกต ได้ว่าการเจริญเติบโตของ กระเจี๊ยบ ถือว่าสมบูรณ์มากทีเดียวครับ ไม่มีแมงแล้วก็ความสูงของลำต้นประมาณสามเท่า ของกระเจี๊ยบที่ปลูกในพื้นที่ ที่ไม่มีวัชพืชปกคลุมครับ ผมคิดว่ากระเจี๊ยบที่มีวัชพืชปกคลุมนั้น มีข้อดีนะครับก็คือช่วย บดบังร่มเงา รักษาอุณหภูมิความชื้นภายในดินซึ่งแตกต่างจาก ต้นกระเจี๊ยบที่เกิดในบริเวณที่ไม่มีวัชพืชนะครับ ก็อาจ จะเกิดจากหลายสาเหตุนะครับอาจจะหนึ่งอาจจะมาจาก พื้นดิน หรือแปลงบริเวณที่ปลูกนะครับอาจจะเป็นดินที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็อาจจะมาจากวัชพืชนี่แหละครับ เพราะว่าวัชพืช เขาจะช่วยในการ บดบังแสงที่จ้าเกินไป ที่ แดดจัดเกินไปนะครับเขาก็จะช่วยกรอง นะครับความร้อน ไม่ให้กระเจี๊ยบของเราเนี่ยโดนแสงมากนะครับอันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองก็คือเขาจะช่วยในการปรับอุณหภูมิโดยรอบ โดยเฉพาะอุณหภูมิของดินนะครับทำให้ดิน มีความชุ่มชื้นนะครับพืชกระเจี๊ยบของเราเนี่ย สามารถที่จะ ดูดซึมดูดซับพวก สารอาหารหรือแร่ธาตุในดินนะครับมาใช้ได้อย่างเต็มที่นะครับทำให้เขา มีลำต้นอุดมสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ซึ่งวัชพืชเอง หากพูดไปแล้วก็ เขาก็มีประโยชน์นะครับ ถ้าหากเรานะครับ ใช้ประโยชน์จากเขาได้ถูกวิธี และอีกอย่างหนึ่งนะครับ วัชพืชก็เหมือนกับพี่เลี้ยงนะครับที่ช่วยสร้างสมดุลการเจริญเติบโต ร่วมกันระหว่างพืช วัชพืชกับกระเจี๊ยบ ก็จะสร้างความสมดุลในการเจริญเติบโตเกื้อกูลซึ่งกันและกันกระเจี๊ยบสามารถจะดูด อาหารนะครับพวกแร่ธาตุเนี่ย ไปบำรุงลำต้น หรือบำรุง ดอกหรือใบเป็นลำดับต่อไปได้นะครับแต่วัชพืช ก็มีข้อเสียเช่นกันนะครับวัชพืชส่วนใหญ่ หากเป็นวัชพืชที่ไม่สร้างคุณประโยชน์ให้กับพืชหลักนะครับเราก็ต้องถอนทิ้ง แล้วเราจะกำจัดวัชพืชช่วงไหนครับ เราก็กำจัดวัชพืช ช่วงที่ พืชหลักของเราหรือต้นกระเจี๊ยบของเราเนี่ยครับ อายุประมาณสิบห้าวันถึงยี่สิบวัน เราก็สามารถที่จะถอนวัชพืชออกได้ครับเพราะว่า ต้นกระเจี๊ยบของเราสามารถที่จะ ยืนอยู่ได้ สามารถตั้งหลักได้ครับ เราก็ ให้น้ำให้ปุ๋ย ตามปกติต่อไปได้เลยครับ ถ้าหากมี แมงนะครับหรือเชื้อรา ขึ้นบ้างนะครับเราก็สามารถฉีดพ่นได้เป็นบางครั้งนะครับถ้าหากไม่มีเราก็ไม่ต้องฉีดครับ เห็นไหมครับว่าวัชพืช ที่เราเห็นว่ามันไม่มีคุณค่าบางทีมันก็มีครับเพียงแต่เรามาปรับใช้ ให้เกิดประโยชน์กับพืชที่เราปลูกครับ ตอนนี้กระเจี๊ยบผมก็เริ่มโตแล้วผมก็ต้อง ทำการถอนวัชพืชออกทั้งหมดครับ ซึ่งเป็นงานหนักพอสมควรก็ค่อยๆถอนไปครับเพื่อที่จะได้กระเจี๊ยบที่สมบูรณ์เพราะว่ากระเจี๊ยบก็จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันก็เริ่มเก็บผลผลิตได้แล้วครับตอนนี้ สิบห้า วัน ต่อไปก็ อีก สามสิบ วันหรืออีกหนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับก็ สามารถเก็บผลผลิตได้ วัชพืชที่ผมพูดถึงนะครับ จะสร้างสมดุลให้ กับกระเจี๊ยบของผมอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามในคลิปต่อไปนะครับติดตามการเจริญเติบโตของ กระเจี๊ยบต่อไปครับ